สวัสดีแม่ๆทั้งหกสิบสามท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็มาพูดคุยส่งกำลังใจกันได้นะคะ พูดคุยส่งกำลังใจกันได้เลยนะคะ วันนี้ออกจากบ้านนะคะ ไปออกมาเดินเล่นนะคะแม่ๆออกกำลังกาย เป็นทุกๆเช้านะคะ เหมา กับ ควาน สวัสดีค่ะ อ่าพี่เคสวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้ว อ่า เดินหล่อๆอ้วนๆตัวอ้วนๆกลมๆมาแล้วค่ะทุกท่าน เดินหล่อๆอ้วนๆตัวกลมๆมาแล้วไปทางไหนอีกจ๊ะ
นี่จะเข้าไปหา วาวาแล้วก็จะพาไป เดินเที่ยวตามฝั่งแม่น้ำมูลบ้าง
อ๋อ นะตูลู จะไปหาวาวานะคะไปหาวาวา
แล้วก็ไปกินน้ำ
โอ้อ้วนมากเลยนะคะ อ้วนมาก ตูลูจะเข้าไปหาวาวา โอ้วาวาอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้มีสัญญาณไหมอ่ำ
ไม่ไม่รู้เราก็ ใช้เน็ตมันก็ได้อยู่
อ๋อ
ไม่รู้ไงเราถ่ายคลิปเอานะ
อ่ำถ่ายคลิปบ่เนี่ย อ๋อ นมรอบุญมีเป็นไงบ้างคะ บุญมีก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะนำคะแนนนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้กับพายตูลูนะคะที่ มีโชคนะคะมีโชค
ก่อนนะคะเข้าไป ไปดู
โอ้
อ่าเอออ
ทักทายกันทักืทายกัน
ม พี่ตูกับชัยวาทักทายกันนะคะ ทักทายกันก่อน
โอ้โห ใช้งวงจับลิ้นกันนะคะทุกท่าน
ทักทายกันก่อนนะคะ
อ้วนมากเลยเนาะ โอ้ยดูขาสิ อ้วนมากตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ไอตูได้อะไร
เออเดินเลย
คุณตามีผู้ใหญ่ใจดี ฝากคะแนนมาให้ตูลู
ขอบคุณครับ
ห้าร้อยคะแนนนะคะ
ขอบคุณครับ
แม่แม่มานี่ก่อนวะยกมอบอันตาหนึ่งวะ ตูลูได้จับได้เลขอะไรคะ เจ็ดหนึ่งบอก
งวดก่อนได้หนึ่งเจ็ดสี่
ได้หนึ่งเจ็ดสี่
อ๋อ จากผู้ใหญ่ใจดีคุณสุภลักษณ์นะคะฝากคะแนนมาให้
ขอบพระคุณนะครับ
ตูลูห้าร้อยคะแนน
มาทางนี้ตัว
วันนี้เราก็เลยตามหาตูลูนะคะ เดี๋ยวเอาคะแนนมอบให้ก่อนนะคะ
ไม่เจอหรอกช่วงนี้รู้
เดี๋ยวจะให้คุณยายนำคะแนนมอบให้ ตูลูนะคะห้าร้อยคะแนน
แม่แม่นะคะ
จากคุณสุภลักษณ์นะคะ
เอาให้ให้ตุลูเร็ว ตุลูเหยียบเลยลูก อ้าวเร็วมาแล้วรางวัลเร็ว
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหโอ้โหเห็นไหม
มือทีเลยย้ายกันละเออ
เห็นไหมลูกเห็นไหม โอเคเอาเร็ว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 
เออ
มาเก็บก่อนแล้วนี่ให้แม่แม่ให้แม่แม่ได้โชค
เก็บเร็วตัวรู้แล้ว
เก็บเร็ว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 
เก็บเร็วตัวรู้แล้ว
เก็บเร็วมาเก็บ เออเอาเอาเอาเร็ว มาให้ตรงนี้เลยย่า
อ่าขอบคุณคุณสุภลักษณ์นะคะ
อุ้ยญาติควานช้างนี่เนี่ยบังคับตกกันด้วยเอง เอาเลย
เก็บ
เก็บเร็ว
อ่ะอ่ะพี่ตูเก็บเร็วพี่ตู
เก็บเก็บเก็บ อู้เอามาเดี๋ยวปู่ให้เองอ่ะตุลูเก็บ
อ่ะพี่ตูเก็บเร็ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
เก็บเร็วพี่ตูเอาเก็บเร็วเออ
เร็ว เร็วเร็ว
อ่ะขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะ
เร็ว โอ
อ่า
้ เอารางวัล
ก็ขอให้มีโชค
นี่รางวัลอยู่นี่
รอบหน้าก็ขอให้มีโชคใหญ่ๆแบับนี้อีกนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณนะคร บขอบคุณนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับถูกแล้วถูกอีกเด้อ
อ่า ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ
อ่ะไปยืนโชว์ตรงนี้หน่อยสิ
ขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
วันนี้เราได้นำคะแนนมามอบให้ตูลูแล้ว
ให้มาห้าร้อยขอย้อนกลับไปหาคุณแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ค่ะ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆนะครับขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้องวดหน้า
อ่า
เดี๋ยวปู่จะเอารางวัลที่หกที่เจ็ดเอง
<laughs>
เอาเขามีกี่รางวัลล่ะ
ตะวันตะตะวันที่มา
มี
มีเยอะอยู่
อ่าไม่เป็นไรขอรางวัลที่หกที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าให้
อ่าขอบคุณพี่สุภลักษณ์นะคะ
เอฟซีเอาไป
วันนี้เราได้นำคะแนนมามอบให้กับพายตูลูแล้วนะคะ
ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ครับ
รอบหน้าก็ ขอให้มีโชคอีกนะคะ
ขอให้มีโชคใหญ่ๆนะครับโชคใหญ่เด้อโชคใหญ่เท่าตุลูเด้อ
ค่ะ
อ่าเอามาให้ตุลูเอาห้าร้อยก็ขอให้ย้อนกลับไปหาคุณแม่ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์เด้
ไอสวีท
อ
ค่
โรบจี
คิดอะไรหวัง
ะ
ยายนะบุญกินชัดไอ้ที่
อะไรก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะแม่เด้อนะแม่นะ ลูกเป็นไงไหนขอบคุณครับยัง
อาตูลูขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยัง ทำเป็นไหมนี่เป็นไหมนี่ครับผม
ขอบคุณครับทำยังไง
ย่อด้วยย่อด้วยครับผมครับผมย่อขาด้วย
ป้าปูแสงแก้วสวัสดี
กินเคยกิน
ย่อขาด้วยย่อขาด้วย
ค่ะ
แล้วกินแต่ยายยายเขากินพอแล้วนี่เขากินพอกลางทางนี่ล้างทางแล้ว
ขาด้วยขาด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อขาเคี้ยวอยู่
ธรรมดานี่ตูลูจะขอบพุงงามมาก
อ่ะกินก่อนกินให้อิ่มก่อน
ขอบพระคุณนะครับ
อ่ายังกินนะคะยังกิน อ้วนขึ้นเยอะเลยเนาะ
มองวิ่งทางไงละแกงดักละ
บอ โอ้ยมันได้กระดองปลมจน
วันละสิบกิโลเลย เหลืออีกเยอะ ไปในกระเป๋า
รบหน่อยพระเอกมา พระเอกจะออกเดิน
ว้าไปด้วยไหมวะ
เนอะ
มาครับไปเดินด้วยกันมาแล้ว มา วะวะปิดเทอมแล้ว
เดี๋ยวต้องเดินไปอีกนะคะฝึก ฝึกเดิน อีกไกลเลย
ให้เขาชินกับรถนะครับทุกวันก็จะออกถนนใหญ่วันนี้ก็เลยว่า
อ๋อ
ออกถนนใหญ่มาหลายวันแล้ววันนี้เข้าป่าบ้าง
เข้าป่าบ้าง ให้ชินทั้งรถให้ชินทั้งป่า
เดินเข้าป่าบ้าง เวลาออกรถมาออกรถนอกมาเกือบอาทิตย์ละมั้ง
อ๋อ หนุ่มเสกอยู่ไหนคะ
หนุ่มเสกอยู่บ้านสวนครับ
อืม ใครนอนนั่นคะคุณตาใครนอนบ้านสวน
นะ บ้านสวนก็มี
อำบินบอก
ยายบินยายขาวตะบุญ อยู่บ้านสวน
อ๋อ
ก็ตะบุญ
ยัง ยังยังตกมันหนักอยู่เหรอคะ
หนักอยู่อีกนานอยู่
อืม
อันนี้ขึ้นโคลงเส้นนี้
พ่อหนุ่มเสกก็อยู่บ้านสวนนะคะ อ้าว เราจะไม่ได้ไปต่อนะคะให้ ตูลูไป นะคะวันนี้ก็เก็บภาพ พายตูลูออกกำลังกายนะคะ ขอบคุณคุณแม่สุภลักษณ์ด้วยนะคะฝากคะแนนมาให้ห้าร้อยคะแนนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องกวยเจียงพายแก้วสักใบด้วยค่ะสวัสดีนะคะ